สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แต้มล่าง สูตรที่หนึ่งครับ ดูดูแล้ว ที่เคยโพสต์ให้ดูสามสูตรสามสามสูตรนั่นนะ วันนี้ คิดว่าน่าจะหลุดเหลือสักสูตรเดียว คือสูตรที่หนึ่งครับ เพราะฉะนั้น จึงไม่เอาอีกสองสูตรมาลงให้เพราะเสียเวลา เดี๋ยว บางคน บ่นว่าเยอะ มั่วอีกครับ ก็เลยเอามาให้วัดดวงแค่สูตรเดียว ถ้าเอามาเยอะแล้วมันไม่เข้ามันก็ เสียเวลามาดูครับ เหมือนที่ทุกคนเคยบอกว่าเยอะเสียเวลา มั่วประมาณนั้นครับ ตอนนี้ก็เลยคัดให้เหลือ สูตรเดียวที่นำมาลงวัดดวงกัน ครับถ้าถูกใจเอาไปใช้ก็เชิญครับไม่ถูกใจก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับ เพราะเป็นการลงทุน เด่นสิบหน่วยล่างแต้มนะครับ งวดที่หนึ่งออกสามแปดก็มีหนึ่งแต้มถูกต้องครับ เนี่ยบางคนเห็นก็หาว่าเยอะ ใช่ไหมครับแต่บางคนก็ว่ามีคุณค่า อยากได้อยากดูเอาไปเปรียบเทียบไปตัด สี่ศูนย์ สี่แต้มครับ นี่แหละเอาไปตัด ประมวลผลดู ข้างล่างเลขเด่น อ่า เลขเคลียร์อาจารย์โพสต์ให้ดูแล้วนะ ก็คงจะ เข้าใจวิธีการเอาไปใช้ไปตัดนะครับ นี่เจ็ดแต้มนะ ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องแต้ม ก็ไม่ต้องเอาไปครับเสียเวลาเพราะใช้ไม่เป็น ที่จริงเคยอธิบายไว้ตั้งเยอะมากแล้ว บางครั้งแต้มไม่เข้าก็ทำให้เลขเด่นเสียหายนะครับไม่ต้องเอาไป จับคู่ไว้ให้แล้วแล้วก็เอาเลข เด่นเลขเคลียร์ไป วัดดวงเอาครับ สิบหกครับออกสี่ห้าเก้าแต้ม แต่ถ้าใช้แต้มเป็นก็ยิ่งดีใหญ่ครับ ยี่สิบหก ออกเก้าห้า สี่แต้มถูกต้อง วันที่สามสิบครับออกสามหกเก้าแต้มก็ถูกต้อง วันที่สี่สิบสี่ครับออกหนึ่งสี่ห้าแต้ม วันที่สี่สิบห้าครับเด่น สี่หกแปดเก้าศูนย์สองสาม นะ มันเดินอยู่แถวนี้นะ อาจารย์คิดว่าก็น่าจะวัดดวงกันที่ ศูนย์ สอง สามแต้มนะ ศูนย์ สอง สามแต้ม หรือใครที่จะชอบสี่ หก แปด เก้า ก็แล้วแต่ครับ เพราะทุกคนรู้ดีกว่าอาจารย์ซะอีก ไปดูหลายช่อง เยอะช่องรู้ดี อาจารย์ไม่รู้ แต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะเอาศูนย์ สอง สามแต้ม โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขอให้โชคดี อาจารย์ก็พยายามที่จะทำให้ น้อย ลงไม่ลงเยอะ เหมือนที่ทุกคนเคยบ่นที่บางคนเคยบ่นเยอะมั่วครับ อาจารย์ยังจำได้ไม่ลืม เพราะฉะนั้นลงตรงนี้ ก็ไม่ต้องดูวิดีโอจนจบก็ได้ครับมาดูตอนจบเอาทีเดียว เพราะโฆษณาไม่มีความหมายอาจารย์ไม่ขอร้องแล้ว โอเคนะครับทุกคน